วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกอะไรคุณเกี่ยวข้องกับ message บางอย่างนะคะ อันนี้คือไพ่ผาขึ้นมา อาจจะเป็นพรก็ได้นะคะ หรือว่าความรู้หรือว่าคำแนะนำดีๆบางอย่างนะคะ อืม ในช่วงชีวิตของคุณตอนนี้ กำลังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเตือนคุณกำลังบอกคุณกำลังมีบางอย่างนะคะ ที่จะวิ่งพุ่งเข้ามาหาคุณเลยมันคือแปดคทาค่ะ จะมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันแต่เป็นเรื่องที่ดีนะคะ สิ่งสิ่งนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ เอ่อ คุณคิดไว้แหละ แต่กระบวนการมันจะเกิดขึ้น มันเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างง่ายดายเลยนะคะ เห็นไหม เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย แล้วมัน มันทำให้ มัน มันมีการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีกำลังจะมา โอ้ เลขห้า คุณจะได้รับความช่วยเหลือค่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้ เพราะว่าเลข อันนี้เลขหกมันจะเป็นเลขที่แบบว่า ผู้ที่มีมากกว่าให้ผู้ที่มีน้อยกว่า การช่วยเหลือการทำบุญ การสร้างทานบารมี รวมไปถึงการได้รับการช่วยเหลือ support บางคนขอเงิน <laughs> ขอความยุติธรรม ขอความช่วยเหลือ หลายคนก็อธิษฐานมา น่าจะเป็นสิ่งที่ เอ่อ มันถึงเวลาของคุณแล้วล่ะนะคะ ที่จะได้สิ่งนี้เนาะ อืม โอเค มีความสุขมากค่ะ สิบคทา น่าจะเป็นสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ เอ้ย ไม่ใช่สิบคทา สิบถ้วย สิบถ้วยมันเป็นความสมบูรณ์แบบ มันเป็นความสุข การได้รวมตัวกันกับคนในครอบครัว การ support กันและกัน การสนับสนุนกันและกันนะคะ รวมไปถึงเป็นช่วงเวลาที่คุณมีความสุขสมบูรณ์แบบสมหวังนะคะ เหมือนประมาณว่าสิ่งที่ขอไว้นะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ขอไว้มันกำลังจะเกิดขึ้นจริง การเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี แล้วก็ได้รับการหนุนนำนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอ้โห เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ คุณจะพบกับความสุขนะคะ ได้อยู่รวมตัวกันกับคนที่เรารักครอบครัว มันมีความสุขความอิ่มใจความสมหวังอยู่ในนั้นนะคะ อืม มาดูขอแค่สามใบสุดท้ายทำไมมันดีจังเลย สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้น Queen of Wands อ่ะ หลายคนนะคะ รู้สึกว่า อ่า เกี่ยวข้องกับงานก็มีนะคะ มี passion มีแรงบันดาลใจ เหมือนไฟแห่งความกระตือรือร้นของคุณนะคะ กำลังจะลุกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คุณเป็นคนที่มีความครีเอทีฟ มีพรสวรรค์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจ บางคนอาจจะ อันนี้แปด อันนี้แปดเอแปดดาบ เหมือนคุณอยากจะปลดล็อกนะคะ ในเรื่องของแรงบันดาลใจ ปลดล็อกในเรื่องของการงานนะคะ บางทีคุณจะรู้สึกเหมือนมันมันมีการ burn out บาง energy บางอย่างมันบล็อกอยู่นะคะ คุณจะเจอกับทางออก เหมือนคุณจะ unlock ศักยภาพของคุณนะคะ หรือว่าในทิศทางเดียวกันช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีมาก ที่คุณจะได้รับแรงบันดาลใจ หรือคุณจะให้แรงบันดาลใจออกไปแก่ใครก็ตามในเรื่องของการปลดล็อกนะคะ หรือตัวเราเองจะค้นพบนะคะในเรื่องของวิธีทางนะคะ ความครีเอทีฟหรือว่าการปลดล็อกศักยภาพของคุณนั่นเองนะคะ ว้าว อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ขอให้คุณโชคดี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดยืนยันพลังงานดีๆของคุณไปด้วยนะคะ love love ค่ะ